ผัดกะเพรานะครับผัดเองลงมือเอง
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่เยอะแซ่บเยอะค่ะผงนัว
หวาด
หมูกรอบก็กิน
เพื่อเรากินแกงไก่ใส่วุ้นเส้น
เราไม่ได้ไปไหนใช่ไหมล่ะ
ไม่ เล่นอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวตอนเย็นตู้เย็นจะตาย
รสดีนะครับ นิดหน่อยนะครับผงนัว น้ำตาลนิดหน่อย
ใส่น้ำซุปบ่ เออเอาใส่น้ำก็ได้
มันเริ่มแห้งนะครับเติมน้ำนิดหน่อย
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่เยอะแซ่บเยอะ
ซอส ให้มันเป็นสีเข้มก็ โอ้โห จิ้มเมืองก่อนนะ
ด้วย ใส่
ตามด้วยใบกะเพรา โอเค มอดไฟได้
ผู้ส่วนจีหน่อยมาหาขายลอตเตอรี่แถวนี้
เสร็จเรียบร้อยนะครับผัดกะเพรา โอ้โห
ชวนไม่ยายหน่อยมาขายหาขายลอตเตอรี่
ผัดเองน่ากินมาก นะฮะ